คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับสังเกตดูต้นไม้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นต้นลำดวนนะครับ ซึ่งมีเป็นแสนๆต้นเลยนะครับ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ต้นลำดวนหรือว่าดอกลำดวนนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ทางโน้นน่ะเยอะมากๆนะครับ มองไปมีแต่ต้นลำดวนเลยนะครับ ต้นลำดวนนี้ก็มีดอกสีเหลืองๆเป็นกลีบ แล้วก็ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของสวนสมเด็จศรีสะเกษนะครับ ใครมาศรีสะเกษก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นอกจากจะมีสวนสาธารณะ มีต้นลำดวนให้ชื่นชมให้พักผ่อนหย่อนใจแล้ว ด้านหลังของสวนสมเด็จก็ยังมีสวนสัตว์ด้วยนะครับ สวนสัตว์ศรีสะเกษหรือว่า แหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวัสดีครับ